สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสวิตช์ควบคุมไฟนะคะ ก็จะเป็นก้านอยู่บริเวณซ้ายมือนะคะ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟหลักนะคะ ส่วนด้านในก็จะเป็นสวิตช์ไฟตัดหมอกนะคะ ก่อนที่เราจะทำการล็อกรถและออกจากรถนะคะ ให้เราหมุนสวิตช์ไฟหลักไปที่ตำแหน่ง off หรือตำแหน่งออโต้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อลดการใช้พลังงานของรถ และหลีกเลี่ยงการสูญเสียไฟของแบตเตอรี่ ซึ่งส่งผลต่อการใช้งานของรถนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ดับเครื่องยนต์และออกจากรถได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราหมุนมาที่ตำแหน่งนี้นะคะ จะเป็นการเปิดไฟจอดบอกตำแหน่งรถ และไฟส่องป้ายทะเบียนด้านหลังรถนะคะ เราไม่ควรที่จะใช้ไฟจอดบอกตำแหน่งรถแทนไฟต่ำหรือใช้ในการขับขี่นะคะ เพราะความสว่างอาจจะไม่เพียงพอทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราบิดมาอีกนะคะ อันนี้จะเป็นตำแหน่งไฟต่ำนะคะ อันนี้ไฟต่ำก็จะทำการเปิดนะคะ แล้วก็ไฟจอดบอกตำแหน่งรถ และไฟส่องป้ายทะเบียนหลังก็เปิดอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดปิดไฟตัดหมอกนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปิดไฟตัดหมอกนะคะ ก็คือตำแหน่งสวิตช์ไฟหลักจะต้องทำการเปิดแบบใดแบบหนึ่งไว้นะคะ ที่ไม่ใช่ตำแหน่ง off นะคะ เดี๋ยวขอลองเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้เป็นตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะคะ เลื่อนลงทีหนึ่งจะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหน้านะคะ เลื่อนลงอีกหนึ่งที แต่ว่าตำแหน่งจะไม่ล็อกมันจะคืนกลับที่ตำแหน่งตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหลังนะคะ หรือเรามาสังเกตที่หน้าจอได้นะคะ ตรงตำแหน่งที่เป็นรูปไฟสีเขียวจะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหน้า ตำแหน่งที่จะเป็นรูปไฟสีเหลืองก็จะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหลังนะคะ คือเราสามารถที่จะเปิดไฟตัดหมอกหน้าอย่างเดียว หรือไฟตัดหมอกหลังอย่างเดียว หรือเปิดทั้งหน้าและหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกดกันดูค่ะ เดี๋ยวเราลอง ลองปิดทั้งหมดก่อนนะคะ อันนี้ปิดทั้งหมด เราจะเปิดไฟตัดหมอกหน้าก็ดันลงทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหน้าอย่างเดียวนะคะ ดันลงอีกหนึ่งที แล้วมันจะกลับคืนที่เดิม มันจะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหน้าและหลัง ถ้าเราต้องการเปิดหลังอย่างเดียวนะคะ เราก็ดันขึ้นไปที่ตำแหน่ง off แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเปิดไฟตัดหมอกหลังอย่างเดียวนะคะ แล้วถ้าเกิดต้องการปิดนะคะ ก็ต้องเลื่อนลงมาก่อน กึกอย่างนี้ทีหนึ่ง แล้วค่อยปิดทั้งหมดแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะดูฟังก์ชันไฟตัดหมอกนะคะ คือไฟตัดหมอกหน้าจะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อเลี้ยวนะคะ แต่ว่าต้องทำงานภายใต้เงื่อนไขต่อไปนี้พร้อมๆกันนะคะ คือรถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำไม่เกิน สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฟต่ำหรือไฟออโต้เปิดอยู่นะคะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยว หรือถ้าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็คือมุมพวงมาลัยมากกว่า หกสิบ องศานะคะ และไฟตัดหมอกหน้าปิดอยู่นะคะ ก็จะทำให้ไฟตัดหมอกหน้าสว่างขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อเลี้ยวนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ไฟเปลี่ยนเลนนะคะ ก็คือหากเราต้องการเปลี่ยนไปเลนซ้ายนะคะ เราก็กดก้านลงเล็กน้อย แล้วมันจะกลับไปที่เดิมอัตโนมัตินะคะ แล้วมันก็จะเกิดเปิดไฟกระพริบให้เราสามที ไฟเลี้ยวกระพริบให้เราสามทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ก็คือดันก้านลง แล้วก็ปล่อยมือเลยค่ะ นี่มันจะสาม มันจะกระพริบสามทีนะคะ เดี๋ยวลองใหม่ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราจะเลี้ยวขอเปลี่ยนเลนไปทางขวา เราก็คือดันก้านขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ปล่อยลง มันก็จะไปทางขวา เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราลองดันก้านขึ้น เนี่ยค่ะ มันก็จะเปิดไฟเลี้ยวขวาให้เราสามที แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณไฟเลี้ยวนะคะ ก็คือให้เราต้องการเลี้ยวซ้าย เราก็ดันลงสุด ให้ก้านดันลงแบบนี้นะคะ มันก็จะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เรา ต้องการยกเลิกก็คือดันขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะเปิดไฟเลี้ยวขวาก็คือดันขึ้นค่ะ ค้างไว้แบบนี้นะคะ ยกเลิกก็ดันลงแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ การสลับไปใช้ไฟสูงและไฟต่ำแบบแมนนวลนะคะ อันนี้ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่ง off เราดันก้านเข้าหาตัว แล้วปล่อยมันก็จะเป็นไฟสูงกระพริบนะคะ ถ้าดันออกจากตัวมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราปรับไปที่ตำแหน่งเป็นไฟจอดนะคะ ดันเข้าหาตัวทีนึง มันก็จะเป็นไฟสูงกระพริบขึ้นนะคะ แล้วก็กลับมาที่เดิม แต่ถ้าดันออกจากตัวก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่เป็นการเปิดไฟสูงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราปรับมาที่ไฟต่ำนะคะ ถ้าเกิดเราดันเข้าหาตัวทีนึงก็เป็นไฟสูงกระพริบนะคะ ดันออกจากตัวทีนึงจะเป็นไฟสูงค้างไว้แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการยกเลิกก็คือให้ดันเข้าหรือดันออกทีนึงนะคะ มันก็จะยกเลิกไฟสูง แล้วแบบออโต้ก็เช่นเดียวกับไฟต่ำนะคะ ถ้าเกิดดันเข้าหาตัวมันก็จะเป็นไฟสูงกระพริบ แต่ถ้าเกิดดันออกจากตัวก็จะเป็นไฟสูงค้างไว้ ยกเลิกก็ดันเข้าหรือดันออกทีนึงก็เป็นการยกเลิกค่ะ ต่อไปนะคะ การสลับไปใช้ไฟสูงและไฟต่ำอัตโนมัตินะคะ จะมีปุ่มที่เป็นรูปไฟเขียนว่าออโต้จะอยู่บริเวณก้านซ้ายนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ฟังก์ชันสลับไฟสูงและต่ำอัตโนมัติ เอ่อ จะขึ้นกับความเร็วรถปัจจุบันและความสว่างของสภาพแวดล้อมโดยรอบนะคะ มันจะเป็นการสลับไฟสูงไฟต่ำให้เราอัตโนมัตินะคะ ทีนี้เปิดยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ก็คือตอนนี้ก้านไฟหลักเราอยู่ที่ตำแหน่ง off นะคะ มันกดไปที่ปุ่มออโต้มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ก้านไฟหลักเราปรับมาที่ตำแหน่งไฟจอดนะคะ กดปุ่มออโต้ก็ไม่เป็นการเปิดนะคะ เราจะต้องเปิดก้านไฟหลักไปที่ตำแหน่งไฟต่ำหรือตำแหน่งออโต้นะคะ ถึงจะสามารถเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติออโต้ได้นะคะ ก็คืออันนี้เราอยู่ที่ไฟต่ำนะคะ กดหนึ่งที ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวสีเขียวนะคะ ขึ้นว่าออโต้นะคะ อันนี้ก็คือเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าต้องการปิดก็คือกดปุ่มเดิมอีกหนึ่งทีเพื่อเป็นการยกเลิกค่ะ สวิตช์ไฟหลักไปที่ออโต้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ กดหนึ่งทีก็เป็นการเปิด กดอีกหนึ่งทีก็เป็นการปิดนะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่รถเราตอนนี้เราเปิดไฟต่ำอยู่ แล้วเราตบเป็นไฟสูงแบบค้างไว้นะคะ คือดันก้านออกจากตัวนะคะ ตอนนี้ก็คือไฟสูงค้างไว้นะคะ เราก็จะไม่สามารถที่จะเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติออโต้ได้นะคะ เราจะต้องเอาไฟสูงออกก่อนนะคะ ดันก้านเข้าหรือออกหนึ่งทีเป็นการเอาออกนะคะ อันนี้เราเอาไฟสูงค้างไว้ออกแล้วนะคะ ก็จะสามารถกดออโต้ได้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะดูวิธีการตั้งระดับไฟนะคะ ในของรุ่นรถ Haval H หก จะมีตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าระดับไฟจะประมาณไหน เริ่มที่ศูนย์ก่อนนะคะ ดูที่ตำแหน่งตรงนั้นนะคะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์นะคะ เดี๋ยวจะปรับไปที่เบอร์หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ จะเตี้ยลงนะคะ แล้วก็เบอร์สองค่ะ ก็จะเตี้ยลงไปอีกนะคะ แล้วก็เบอร์สามค่ะ ก็จะเตี้ยลงไปอีก สรุปคือเบอร์ศูนย์จะระดับสูงสุด แล้วก็เบอร์สามจะระดับเตี้ยสุดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวันนะคะ หรือ ดี อาร์ แอล ที่ย่อมาจาก Daytime Running Light นะคะ ตอนนี้สถานะรถของเราจอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสถานะเป็น Switch Start เป็นโหมด On นะคะ แต่ยังไม่ขึ้น Ready นะคะ กด Switch Start โหมด On ค่ะ อันนี้เรากด Switch Start เป็นโหมด On แต่สถานะยังไม่ Ready นะคะ ไฟ Daytime Running Light ก็จะยังไม่สว่างขึ้นนะคะ จะต้องให้เป็นสถานะ Ready ก่อนนะคะ ถึงจะสว่างโดยอัตโนมัตินะคะ เปลี่ยนเป็นสถานะ Ready ค่ะ อันนี้เราก็เปิด Switch Start โหมด On สถานะ Ready นะคะ ไฟ Daytime Running Light ก็จะสว่างให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวันจะดับลงในกรณีต่อไปนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราเปิดไฟจอดบอกตำแหน่งหรือไฟหรี่นะคะ หรือเปิดไฟหน้าอื่นๆนะคะ ก็จะดับลง เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ เปิดไฟหรี่หรือไฟจอดบอกตำแหน่ง เนี่ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ เปิดไฟต่ำค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้สวิตช์ไฟหลักอยู่ที่ตำแหน่งไฟจอดบอกตำแหน่งหรือไฟหรี่นะคะ จะเป็นไฟประมาณนี้นะคะ แต่พอเราปิดนะคะ เป็น off นะคะ อันนี้จะเป็นไฟ daylight นะคะ จะสังเกตว่ามันจะสว่างกว่านะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ Daytime Running Light ฝั่งซ้ายก็จะดับไปแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เปลี่ยนเปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ ค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เหยียบเบรก ปล่อยเบรก เหยียบเบรก ปล่อยเบรก ต่อไปนะคะ ตำแหน่งไฟฉุกเฉินนะคะ ก็คืออยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือกดไปก็คือเปิด แบบนี้นะคะ ปิดก็กดลง แบบนี้นะคะ ก็ปิดค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เปิดเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะมีด้านหน้าแล้วก็ตรงที่หูกระจกข้างนะคะ ต่อมานะคะ เราเปิดเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ด้านหลังก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ที่หูกระจกก็ขึ้นนะคะ ที่หูกระจกก็ขึ้นนะคะ แบบนี้ ตอนนี้เราเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองว่าถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้ แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวขวาหรือไฟเลี้ยวซ้ายจะเป็นยังไงนะคะ เปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟฉุกเฉินก็จะหายไป ไฟ Daylight ก็ติดขึ้นมานะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวขวาก็ติดแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินกลับมานะคะ อันนี้เราไม่ได้ปิดไฟฉุกเฉินเลยนะคะ เปิดค้างไว้ตลอดนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็เช่นเดียวกับไฟเลี้ยวขวานะคะ ปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เราลองเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองว่าเปิดไฟเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายโดยที่เราเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งเอาไว้จะเป็นยังไงนะคะ เปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ ไฟฉุกเฉินก็จะหายไป ไฟเลี้ยวขวาก็ขึ้นมานะคะ โดยที่เราไม่ได้ปิดไฟฉุกเฉินนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ก็เช่นเดียวกับไฟเลี้ยวขวานะคะ ปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ไฟฉุกเฉินก็กลับมาแบบนี้นะคะ